สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ครูบอลออนไลน์ คณิตพิชิตได้ เสียงเด็กที่แทรกเข้ามานั่นแหละครับ ลูกชายครูเองนะครับ ขวบกว่าๆนะ <laughs> วันหนึ่งถ้าเขาได้ดูคลิปนี้นะครับ ก็จะรู้เลยครับว่า อืม พ่อสอนตอนหนูร้องอยู่นะ โอเค <laughs> แนะนำตัวก่อนนะครับ ผมครูบอลติวเตอร์ผู้มีประสบการณ์สอนในสถาบันกวดวิชามากกว่า สิบ ปีนะครับ ในคลิปนี้เรายังดูเรื่องของเรื่องครับ สมการรูปแบบที่ หนึ่ง แบบเพิ่มเติม และครูย้ำนะครับว่าใครใจไม่แข็งอย่าดู เพราะมันต้องมีความรู้หรือพื้นฐานเรื่องจำนวนเต็มเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับครูจะไม่ทวนนะ ลุยเลยดีกว่าจะได้ไม่เสียเวลานะครับ ข้อที่ สี่ นะครับ ลบห้า ลบสอง วาย เท่ากับ หนึ่ง บอกครูก่อนครับ ลบ ตัวนี้เป็นของใครตอบเลยครับ เก่งมากครับ ลบเป็นของ ห้า ลบตัวนี้เป็นของใครครับ เยี่ยมมากๆครับ เป็นของ สอง เครื่องหมายอยู่หน้าใครเป็นของคนนั้น เพราะฉะนั้นครับ เราจะย้ายตัวที่อยู่ไกลสุดไปก่อน ย้ายใครครับ ถูกต้องครับ ย้ายลบห้าไป ย้ำ ครูไม่ได้บอกว่าย้ายห้า ครูย้ำว่าลบห้า เพราะลบเป็นของ ห้า ถูกต้องไหมครับ ย้ายลบห้าไป จากลบกลายเป็นบวก ย้ายไปต่อด้านหลังนะครับ เพราะฉะนั้นครับ ตรงนี้ได้อะไรได้เป็น หนึ่ง บวกด้วยอะไรครับ หนึ่ง บวกด้วย ห้า ทางซ้ายเหลือใคร เหลือ สอง วาย หรือลบ สอง วาย ครับ คนเก่งช่วยครูตอบหน่อย เยี่ยมมากๆครับ เหลือลบ สอง วาย หนึ่งบวกห้า โอ้ย ถ้าตอบไม่ได้นะครับ <sighs> ไปฝึกมาใหม่นะ ไม่ต้องท้อนะครับ เลขไม่ใช่ว่า โอ้โห ทำไม่ได้ ง่ายขนาดนี้ทำไม่ได้ ไม่เกี่ยวครับ มันแค่รู้กับไม่รู้ อย่าไปกังวลครับ หนึ่งบวกห้าตอบหก เราใส่หกเลยนะครับ เอาแล้ว โอ้โห ถึงกับคอกระตุก คอกระ คอกระตุกอีกหนึ่งรอบ ติดกันคือการคูณ อันนี้ยังไม่ใช่หัวใจ แต่หัวใจมันคืออะไร มันคือตัวเลขที่อยู่หน้าตัวแปรครับ ตัวเลขที่อยู่หน้า y มันติดลบอ่ะ มันคือลบสอง ลบสองมันคูณกับ y ย้ำครับ จำได้ไหม ครูย้ำจำได้ไหมครับ เครื่องหมายที่เปลี่ยนคือคูณ เปลี่ยนเป็นหาร เครื่องหมายลบไม่เปลี่ยนแปลง โอเคไหมครับ เราจะไม่ใช่ อ่า บางคนบอกครูบอลฮะ แล้วนี่ทำไมมันเปลี่ยนล่ะ ก็ไม่ได้ มันไม่มีการคูณกับการหารนี่ครับ ถูกไหม แต่ถ้าอันนี้มันมีการคูณผสมอยู่ด้วย เวลามันย้ายคูณเท่านั้นที่เปลี่ยนเป็นหาร ลบไม่เปลี่ยน โอเคนะครับ ให้คิดง่ายๆเหมือนเป็นอาวุธประจำกายนะ อาวุธประจำกายนะ โอเคนะ โอเค อ่ะ ช่วยกันไปก่อนแล้ว เพราะฉะนั้นครับ ตรงนี้ได้อะไร ก็จะมีค่าเท่ากับ ส่วนด้วยอะไรครับ อ่ะ ใช้ปากกาแดงแล้วกัน ส่วนด้วย สอง ครูเขียนถูกผิด ผิด อ่า เก่งมากครับ ถ้ารู้ว่าผิดเยี่ยมมากเลย เพราะมันต้องเป็นส่วนด้วยลบสอง โอเคป่ะครับ ถ้าใครสามารถตอบตรงนี้ได้ คุณรู้ตัวเลยครับว่าคุณเก่งมาก คุณเริ่มเข้าใจละ เพราะฉะนั้นครับ ทางซ้ายเหลือใคร เหลือ y เอาละครับ ตรงนี้ช่วยครูบอลหน่อยครับ ตรงเนี้ยลบมีกี่อัน ใช่ มีอันเดียวถูกไหมครับ ลบมีอันเดียว ลบมีหนึ่งอัน หนึ่ง เป็นเลขคู่หรือเลขคี่ เลขคี่ เลขคี่ตอบติดบวกหรือติดลบ ถ้าเป็นการหารคำตอบคือตอบติดลบครับ เพราะฉะนั้นครับตรงนี้เราใส่สวยๆรอเครื่องหมายลบรอไว้ก่อนเลยนะครับ เราใส่เครื่องหมายลบรอไว้ก่อนเลย แล้วเราค่อยตัดเลขก็ได้ จะได้เข้าใจง่ายขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นครับ สองตัดหก สอง หนึ่ง สอง สอง สาม หก ดังนั้นครับตรงนี้ y ก็จะมีค่าเท่ากับลบสาม เป็นไงครับ รวดเร็วทันใจไหมเข้าใจหรือเปล่าครับ ถ้าเข้าใจแล้วก็เดี๋ยวครูจะดูข้อที่ ห้า ต่อนะครับ ย้ำนะครับ ตรงนี้ตอบลบสามนะ เอาละครับ ถ้าได้ตรงนี้เรามาดูข้อที่ ห้า กัน ครูลบนะครับ ยังไหวอยู่ไหม ไม่บอกนะครับว่าวันนี้เราสอนกันกี่ข้อนะ แต่รับรองว่าถ้าดูคลิปทั้งหมดนี้จบนะครับ คุณจะเก่งขึ้นกว่าเดิมแล้วล่ะในสมการรูปแบบที่หนึ่งนะครับ เอาละมาดูข้อที่ ห้า กัน ข้อที่ ห้า นะครับ ให้โจทย์มันยากขึ้นอีกสักนิดดีกว่านะครับ ข้อที่ ห้า เอาแบบนี้เลย เจ็ด คูณวงเล็บ สาม วาย ลบห้า เล็บลบสิบ โอ้ย เท่ากับลบสามอีกรอบหนึ่ง เป็นไงล่ะครับ ใครอยู่ป หก ไม่เคยเจอแบบนี้ใช่ไหม ไม่เจอไม่เป็นไร ไม่ต้องไปกังวล มาช่วยกันนะครับ เจ็ดคูณวงเล็บเปิด สาม วาย ลบห้า วงเล็บปิด ลบสิบ เท่ากับลบสาม โอ้พระเจ้า ลบเพียบเลย คำถามถามง่ายๆก่อนครับ เรียกสติกลับมาก่อน y โล่งยัง ถ้าบอกว่าโล่งแล้วนะครับ ปิดคลิป ปิดคอมพิวเตอร์ นอนเลยฮะ ไม่ต้องดูต่อนะครับ ชีวิตไม่ไหวแล้วนะครับ น่าจะเพลีย อ่ะ โอเค ตอนนี้นะครับ ยังไม่โล่ง โอ้แล้วติดเยอะมากนะครับ ช่วยครูบอลก่อนครับ จำได้ไหมครูเคยสอนแล้วว่า ถ้าเราพูดถึงวงเล็บ เรากำลังพูดถึงบ้านหนึ่งหลัง แต่ถ้าในเรียนในคลิปในสมการรูปแบบอยู่รูปแบบหนึ่งจะไม่ได้บอกบ้านนะครับ จะหมายถึงอีกอย่างหนึ่ง เกริ่นนำนิดนึงนะ โอเค ถ้าเป็นบ้านหนึ่งหลัง โอเคครับ ช่วยกัน สมาชิกในบ้านมีใคร มี สาม มี y แล้วก็มีลบห้า ย้ำว่าครูพูดคำว่าลบห้าอีกแล้ว ทำไมครูพูดคำว่าลบห้า ลบเป็นของห้า เครื่องหมายอยู่หน้าใครเป็นของคนนั้นนะครับ เจ็ด คือแขกที่มาเยี่ยมอยู่หน้าบ้าน แล้วลบสิบล่ะทำอะไร กำลังเดินมาจากหลังบ้านนะครับ เพราะฉะนั้นใครย้ายไปก่อนดูง่ายๆครับ เจ็ด มันติดกับบ้านเลยถูกไหม เพราะฉะนั้นไม่ต้องคิดมากเลยครับ ตัวที่อยู่ไกลบ้านที่สุดต้องย้ายไปก่อนแน่นอน เพราะฉะนั้นลบสิบจะเป็นที่ตัว จะเป็นตัวที่ไม่ใช่ที่ตัว จะตัวที่ถูกย้ายไป ลบสิบย้ายไปจากลบกลายเป็นบวก เออ บางคนเถียง เฮ้ยครูบอล แล้วเมื่อกี้ครูบอกลบไม่เปลี่ยนแปลงไม่ใช่เหรอ ไม่ใช่นะครับ อย่าสับสนนะ ลบไม่เปลี่ยนแปลงในกรณีไหน ในกรณีที่มันมีการคูณอยู่ เครื่องหมายที่เปลี่ยนคือคูณเปลี่ยนเป็นหาร ลบจึงไม่เปลี่ยนนะครับ เพราะฉะนั้นครับ ลบสิบตัวนี้ย้ายไปปกติเลย ลบสิบย้ายไปจากลบกลายเป็นบวก ย้ายไปต่อด้านหลังนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ได้อะไรได้ ลบสามบวกด้วยอะไรครับ คนเก่งช่วยกัน บวกด้วยสิบ ยังทันอยู่นะครับ ทางซ้ายล่ะ เกิดอะไรขึ้น ทางซ้ายเหลือตัวนี้ครับ จะเหลือ เจ็ด คูณวงเล็บเปิด สาม วาย ลบ ห้า ทันนะครับ คนเก่งครับ ถ้าใครทำคลิปนี้ได้นะ หมายถึงว่าทำโจทย์ข้อนี้ได้นะ หยุดคลิปไปเลยดีกว่าครับ และเขียนให้เสร็จเลยนะครับ พอเขียนเสร็จปุ๊บ เรามาดูว่า เฮ้ย ครูเฉลยตรงเปล่า ถ้าตรงนะ นอนหลับได้เลย สบายใจแล้ว แสดงว่าเราทำสมการได้ แล้วครูบอกเลยนะ จริงๆมันอยู่สมการมอต้นนะครับ เอาละครับ พอได้แบบนี้มาช่วยกันครับ ลบสามบวกสิบ ใช้กฎข้อที่สาม ในเรื่องของการต่อสู้ของจำนวนเต็ม กฎนั้นมีอยู่ว่าเครื่องหมายต่างกันให้เอาตัวเลขมากตั้งลบด้วยตัวน้อย แล้วติดเครื่องหมายตามตัวมาก วงเล็บตัวที่ชนะนะครับ เพราะฉะนั้นครับข้อนี้คำตอบคือตรงนี้ สิบลบสามได้เจ็ด เจ็ดตอบติดบวกหรือติดลบ ตอบติดติดบวก แต่เดี๋ยวก่อนถ้าตอบติดบวกครูเคยบอกแล้ว ถ้าตอบติดบวกมันถือว่าเชย ทำไมถือว่าเชย เพราะเจ็ดมันอยู่ตัวเดียว จำได้นะครับ จำได้นะ ครูจะไม่ย้ำเยอะนะ อ่าโอเค พอได้ตรงนี้มาปุ๊บช่วยกันต่อครับ ตอนนี้ตรงนี้เหลือเจ็ดแล้วนะ คูณอยู่ตรงนี้ครับ คูณอยู่ ย้ายไปกลายเป็นหาร ทางซ้ายเหลือใคร ทางซ้ายฟังครูบอลดีๆนะครับ แขกที่อยู่หน้าบ้านหรือใครก็ตามที่อยู่ติดบ้านอยู่มันไปแล้ว เพราะฉะนั้นถือว่าบ้านมันปลอดภัยแล้ว ไม่จำเป็นต้องปิดบ้านก็ได้ครับ เปิดบ้านไปเลย คำตอบตรงนี้จะได้เป็น สาม วาย ลบห้า เจ็ดส่วนเจ็ด โอ้ นี่ง่ายจริงๆเลยนะเนี่ย เจ็ดหารเจ็ดก็คือได้หนึ่ง ถูกต้องไหมครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ได้อะไรครับ คนเก่งช่วยกัน ตรงนี้ได้หนึ่งนะครับ พอตรงนี้ได้หนึ่งปุ๊บ สาม วาย ลบห้า เพราะฉะนั้นระหว่างสามกับลบห้าย้ายใครครับ ย้ายลบห้าไปจากลบกลายเป็นบวก ยังไหวอยู่ไหมครับ ยังไหวอยู่ไหม เพราะฉะนั้นยังไหว ยังไหวอยู่ไหมครับ หมายถึงครูเนี่ยยังไหวอยู่ไหม ไหว ไหวอยู่แล้วนะครับ ทางซ้ายเหลือใคร ทางซ้ายเหลือ สาม วาย หนึ่งบวกห้าเป็นเท่าไหร่ครับ หนึ่งบวกห้าเป็นหก เพราะฉะนั้นตรงนี้มีค่าเท่ากับหกนะครับ สามคูณกับ y อยู่ย้ายไปจากคูณกลายเป็นหาร เพราะฉะนั้นตัดกันเลยดีกว่านะครับ สามตัดหก สาม หนึ่ง สาม สาม สอง หก เพราะฉะนั้นข้อนี้คำตอบคือ y มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับ y มีค่าเท่ากับสอง โอ้ มีเสียงลมเข้าแทรกในคลิปหรือเปล่าครับ ตอนนี้ฝนกำลังจะตกแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นครับข้อนี้ตอบว่า y มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับ y มีค่าเท่ากับสอง ตามทันนะครับ นี่คือข้อที่ห้า ยังครับ ถ้าใจยังแข็งอยู่ดูต่อ ถ้าใครไม่ไหวก็ไปนอนนะครับ ไม่สู้ใช่ไหมล่ะ เฮ้ ล้อเล่นนะครับ ครูรู้ คนที่ดูคลิปนี้เป็นคนที่มีความมั่นใจและมีความตั้งใจอยู่แล้ว ลองดูให้สุดทางนะครับว่าจริงๆแล้ว เฮ้ย เราเข้าใจจริงหรือเปล่า งั้นเอางี้ได้ไหม เดี๋ยวครูจะทำข้อหก แต่พอเขียนโจทย์ข้อหกปุ๊บ ให้เราหยุดคลิปนะครับ แล้วลองทำดูสิครับว่าข้อหก เราทำถูกหรือเปล่านะครับ เอาละมาดูข้อหกกัน อันนี้ลบนะ ข้อนี้ตอบ y เท่ากับสองนะครับ ข้อที่หก โจทย์มันยาวมากเลยนะครับ แม้แต่ลบยังต้องใช้เวลาเลยเห็นไหม โอเค แต่มันคุ้มมากเลยนะครับ เพราะว่าครูสอนครั้งเดียวแต่ว่าจะมีคนมีความรู้เรื่องนี้อีกเป็นร้อยก็ได้นะครับ ถือว่าเป็นการลงทุนที่คุ้มมาก ข้อที่หกนะครับอ่ะมาช่วยกันดู ข้อที่หกนะครับ สมการนี้ล่ะ ไหวไหม สิบสอง ลบ วงเล็บเปิด สาม ลบ y วงเล็บปิด เท่ากับ หนึ่ง เอาละครับ ลองหยุดคลิปเลยครับ โอเค เก่งมากนะครับ คุณลองทำดูแล้ว จำได้ใช่ไหมครูจะพูดย้ำเสมอว่ายิ่งผิดยิ่งเป็นประสบการณ์นะครับ ไม่ต้องไปกังวล ไม่ต้องไปเครียดนะครับ ลองทำดู เอาละครับ หลายคนบอกครูบอลฮะ เจอแล้วเพลียมาก เอางี้ บอกครูก่อน y โล่งยัง อ่ะ จะได้ไม่ต้องเพลีย y โล่งยังครับ ยัง ถ้าใครบอกว่าโล่งแล้วนะ ไปนอนไป โอเค y ยังไม่โล่งนะครับ เพราะฉะนั้นครับ เราจะย้ายตัวที่อยู่ไกลสุดไปก่อน เอางี้ เดี๋ยวครูจะเขียนอะไรบางอย่างให้ดู สิบสอง เนี่ย ใครตอบครูบอลได้บ้าง สิบสอง เนี่ย เครื่องหมายลบตัวนี้เป็นของ สิบสอง ถูกหรือผิดครับ ผิด ลบเป็นของ เอ้ย แล้วเป็นของใครล่ะ เดี๋ยวค่อยมาเฉลยนะครับ แต่ สิบสอง แน่ๆของมันคือเครื่องหมายมันคือเครื่องหมายบวก จำได้ใช่ไหมครับ บวกขี้อาย ถ้ามีตัวเดียวมันเลยไม่เขียน แต่ตอนนี้เขียนซะก่อน เพราะเราจะย้ายมัน ยังไม่จบนะครับ ลบตัวนี้หลายคนสงสัย เฮ้ยครูบอล ลบตัวเนี้ย มัน มันลอยอยู่เหรอ ไม่ได้ลอยนะครับ จำไว้นะครับ ถ้าเครื่องหมายลบมันมีลบลอยๆอยู่ หรือเหมือนมีลอยอยู่นะครับ คือมีลบเครื่องหมายเดียวอย่างเงี้ยนะครับ เช่นลบ x อ่ะเดี๋ยวครูเขียนให้ดูนะครับ เช่นลบ x อย่างเงี้ยครับ เวลาเราพูดคำว่าลบ x เนี่ย ไม่ใช่ลบ x เฉยๆนะ แต่เรากำลังพูดถึงคำว่า ลบ หนึ่ง x ตัวนี้นะครับ จริงๆแล้วลบไม่ได้อยู่เฉยๆอยู่ตัวเดียว แต่มันมีเลขหนึ่งแทรกอยู่ครับ มันมีเลขหนึ่ง ทำไมเราถึงเป็นเลขหนึ่ง เพราะไม่ว่าอะไรก็ตามคูณหนึ่งก็ได้ตัวเดิม หนึ่งคูณ x หรือ x คูณหนึ่งก็ได้ x เหมือนเดิมจริงไหมครับ เพราะฉะนั้นครับ ลบเฉยๆ ไม่ใช่ลบเฉยๆนะ มันคือลบ x หรือลบ หนึ่ง x เช่นเดียวกันบางคนบอกครูบอลแล้วบวก x ล่ะ จริงๆก็คือบวก หนึ่ง x นะครับ ตรงนี้ทุกคนพอทราบอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวเพียงแต่ว่าพอเจอลบปุ๊บจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันยาก จริงๆไม่ได้ยากเลย เอาละครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ดูต่อ ดังนั้นความหมายของข้อนี้คืออะไร ตั้งใจดูนะครับ นั่นหมายความว่าถ้าลบลอยๆอยู่ตรงนี้เราก็ใส่หนึ่งแทรกไว้นะครับ จะได้ไม่เครียด ตรงนี้ด้วยเหรอ ใช่ครับ เราใส่ไปด้วย จะได้สบายใจ พอได้ตรงนี้มาปุ๊บช่วยกันต่อครับ เพราะฉะนั้นบวก สิบสอง จะเป็นตัวที่อยู่ย้าย โทษครับ จะเป็นตัวที่ถูกย้ายไปก่อน ย้ายไปจากบวกกลายเป็นลบนะครับ ย้ายจากบวกกลายเป็นลบ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะกลายเป็น หนึ่ง ลบกับ สิบสอง ทางซ้ายเหลือใคร ทางซ้ายเหลือตัวนี้ครับ คนเก่งครับ ตั้งใจดูนะ ทางซ้ายมันจะเหลือลบหนึ่ง คูณสามลบ หนึ่ง y นะครับ ครูขออนุญาตเขียนหนึ่งออกมาเลยนะครับ จะได้เข้าใจมากขึ้นนะครับ จะไม่เขียนหายหายเดี๋ยวโผล่เดี๋ยวโผล่เดี๋ยวหายไม่เอานะครับ เอาละครับ เพราะฉะนั้นช่วยกันครับหนึ่งลบสิบสอง ตรงนี้ตอบเท่าไหร่ครับคุณเก่ง ตัวน้อยลบตัวมากติดลบเสมอ เพราะฉะนั้นตรงนี้ตอบลบสิบเอ็ด ทางซ้าย ลบหนึ่งคูณกับวงเล็บ ติดกันคือการอะไรครับจำได้ไหม ติดกันคือการคูณ ถูกไหมครับ ติดกันคือการคูณ เพราะฉะนั้นลบหนึ่งคูณอยู่ย้ายไปกลายเป็นเครื่องหมายหาร เอาละครับ มาถึงไฮไลท์แล้วทบทวนนะครับ ยังจำได้อยู่ไหม คูณเปลี่ยนเป็นหาร ลบเปลี่ยนไหม ลบไม่เปลี่ยน โอเคไหมครับ ลบไม่เปลี่ยนนะ เพราะฉะนั้นตรงนี้คือส่วนด้วยลบหนึ่งผ่านนะครับ ถ้าใครตอบตรงนี้ได้แสดงว่าเข้าใจแล้วนะครับ ทางซ้ายเปิดบ้านได้ไหม เปิดได้เลย เพราะว่าไม่มีใครอยู่หน้าบ้านแล้วนะครับสามลบหนึ่ง y คนเก่งช่วยกันครับ ตรงนี้ไม่ยากเลย ลบมีกี่อันครับ เรื่องของการหาร ลบมีกี่อัน ลบมีกี่อันครับ ลบมีสองอัน สองเป็นเลขคู่เลขคี่ เป็นเลขคู่ คู่เป็นบวกหรือเป็นลบ เป็นบวกนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้คือบวกเท่าไหร่ครับ บวกสอง และด่าเลยครับว่าเชย เฮ้ย ไม่ใช่บวกสองขอโทษนะครับ เอาละครับ สติเริ่มหลุดแล้ว บวกอะไร บวกสิบเอ็ดนะครับ บวกสิบเอ็ดนะ และด่าตัวเองว่าเชยครับ เชยเพราะอะไร เพราะว่าตรงนี้มันบวกไม่ต้องเขียนเครื่องหมายบวกก็ได้ครับ เพราะบวกมันขี้อาย ถ้าอยู่ตัวเดียวนะครับ ถ้ามีเลขตัวเดียวนะ มาดูต่อครับสามลบหนึ่ง y คนเก่งครับ อีกนิดเดียวแข็งใจหน่อยนะ สาม หน้าสามมีเครื่องหมายอะไรครับ บวก ย้ายเครื่องหมายบวกไป บวกสาม ย้ายไป กลายเป็นลบสาม ทางซ้ายเหลือใครครับคนเก่ง ใกล้จบแล้ว ทางซ้ายเหลือลบหนึ่ง y นะครับ เอาแล้วครับ ฝนฟ้าคะนองมาอีกแล้ว สิบเอ็ดลบสาม สิบเอ็ดลบสาม ตอบเท่าไหร่ครับคนเก่ง สิบเอ็ดลบสาม ตอบแปดนะครับ สิบเอ็ดลบสาม ตอบแปด ทางซ้าย ไหวไหมครับ ยังไหวอยู่นะ โอเค สิบเอ็ดลบสาม ได้แปดนะครับ ลบหนึ่ง ถามง่ายๆก่อนก็ได้ครับ ไปช้าๆเนาะ ลบหนึ่งติดกับ y ลบหนึ่งติดกับ y คือเครื่องหมายอะไรครับ เครื่องหมายคูณ เพราะฉะนั้นครับ ย้ายไปจากคูณเปลี่ยนเป็นหาร เครื่องหมายลบไม่เปลี่ยนแปลง โอเค ลุยเลยนะครับ เพราะฉะนั้นคือแปดส่วนด้วยลบหนึ่ง คำถามถามว่า y โล่งหรือยัง โล่งแล้ว มาดูตัวนี้ครับ แปดหารด้วยลบหนึ่ง ตอบครูบอลก่อนครับ แปดหารด้วยลบหนึ่ง ลบมีกี่อัน คำตอบคือลบมีอยู่อันเดียว อยู่ตรงนี้ครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบติดบวกหรือติดลบคนเก่งครับ ข้อนี้ตอบติดบวกหรือติดลบ คำตอบคือตอบติดลบ จำได้ใช่ไหมครับ ลบมีหนึ่งอัน เลขหนึ่งเป็นเลขคี่ คี่ลบคู่บวก แปดหารด้วยหนึ่งหรือแปดส่วนหนึ่ง คำตอบก็คือเลข เลขอะไรครับ จบแล้ว เลขแปด โอเค จบแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้ y มีค่าเท่ากับลบแปดถามว่าเป็นคำตอบหรือยังเป็นแล้ว เพราะว่า y โล่งแล้วนะครับ เป็นไงครับ เหนื่อยไหมครูเป็นกำลังใจให้นะครับ รู้ว่ามันยาก แต่ว่าถ้าเราทำได้เราก็ก้าวไปอีกก้าวหนึ่งคำถามถามว่าครูบอลแล้วถ้าเกิดผมทำมาหกข้อ ผมยังไม่รู้เรื่องเลยล่ะ ก็ไม่เป็นไรนี่ครับ วันนี้เราไม่รู้ สักวันเราก็ต้องรู้เรื่องครับ เพราะมนุษย์พัฒนาได้เสมอครับ อย่าไปกลัวนะนะครับเอาละครับ ก่อนที่เราจะลาจากกันนะครับ ติดต่อกันได้ สอง ช่องทางเหมือนเดิมนะครับ คือ หนึ่ง ติดต่อทาง Facebook นะครับ คือบอล Tutor Math นะครับ อันที่สองครับ สามารถติดต่อกันได้ทางอีเมล เพื่อขอรับแบบฝึกหัดพร้อมเฉลยฟรีนะครับ ไอ้พวกเนี้ยอยากลองทำก็อีเมลมาขอได้นะครับ โดยติดต่อทางอีเมลก็คือ krubon dot send at gmail dot com วันนี้ครูบอกแล้วครับ ใจไม่แข็งอย่าดูครับ แต่ถ้าเราดูครูบอกได้เลยครับว่าวันนี้เรากำลังพิชิตคณิตยากได้แล้วครับ เพราะฉะนั้นแล้วก็ถ้าเป็นไปได้นะครับ สู้ๆนะครับ ดูคลิปต่อไปให้จบ และครูเชื่อว่าเราทำได้นะครับนะครับ วันนี้ต้องลาไปก่อนนะครับ และเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้นะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย แล้วเจอกันนะครับ ฝนเริ่มมาแล้วนะ